อาจารย์เอ็กซ์ครับ อาจารย์เห็นอะไรในเพลงเพลงนี้กับ เอ็ม วี สองภาคนี้ครับ
สวัสดีครับ X-Man อภิวัฒน์กำเนิดสิงห์ครับ เป็นผู้กำกับ เอ็ม วี แล้วก็ทำ motion ใน เอ็ม วี ต่างคนต่างเมาครับ สำหรับโจทย์ที่ได้รับมาก็จะเป็นเพลงที่ออกแนวทะเล้นแต่แฝงด้วยคติและข้อคิดนะครับว่าถ้าเราพลาดพลั้งในขณะที่เราเมา จะเกิดผลเสียอะไรตามมาบ้างนะครับ เราก็เลยกลับมาคิดว่าจะทำให้ เอ็ม วี เป็นสอง part part หนึ่งก็คือความจริงอีก part หนึ่งก็เหตุการณ์ที่เกิดในความคิดนะครับ โดยทางศิลปินพี่อภัยครับก็ให้โจทย์มาว่า part ของความเมาน่ะให้เป็นภาพการ์ตูนนะซึ่งเราก็ได้ คนแต่งเพลงนะครับ คืออาจารย์อ๋อนหรืออาจารย์แคนภูจองนะครับ มาวาดการ์ตูนให้มาเป็นลายเส้นนะครับ ผมก็ต้องมาลงสีแล้วก็ทำเป็น motion ในตัวการ์ตูนใน part ของความเมา จากนั้นเราก็เริ่มมาถ่ายตัว เอ็ม วี แล้วก็ตัว sync ใน part ของคนนะครับ ให้ออกมา เอ็ม วี อย่างที่เราเห็นกันนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เอ็ม วี ต่างคนต่างเมาอภัยอภัยมณี ฝากเข้าไปชมกันเยอะๆนะครับ
ต่างคนต่างเมา อย่าเก็บเอามาใส่ใจ ให้มันแล้วแล้วไป ถือว่าหน้ามือตามัวอายกะมีเมียส่วนน้องนี่กะมีผัว ต่างคนต่างสัว เอิ้นว่าศีลเสมอกัน